อันนี้พระเอก ตัวโกง อ่ะเลย ทุกคนเป็นผู้นำเจ้าของเองเด้อเฮาเป็นผู้นำตัวเอง บ่มีผู้ใดนำเฮามาเกิด หรือสิไปเกิดในที่ต่างๆก็ตาม ตามความทุกข์ความทรมาน ไปเกิดในเป็นสัตว์นรกตัวเองก็นำเจ้าของเองเปรตตัวเองก็นำเจ้าของเอง อสุรกายสัตว์เดรัจฉานมนุษย์เทวดา ตัวเองเป็นผู้นำตัวเองบ่มีผู้ใดนำเฮา เฮาเป็นผู้นำเจ้าของเป็นไปเอาเองโดย จิตเจตนากับการกระทำรวมกัน นั่นแหละจึงบอกว่าเฮาเป็นผู้นำเจ้าของเอง บ่มีไผนำ คือจั่ง พวกโทษพ่อแม่ว่า พาเกิดมาทุกข์มันบ่แม่น บ่แม่นเพิ่นพาเกิดมาทุกข์ เจ้าของเองมีความสมรู้ร่วมคิดซึ่งกันและกัน บ่พากันให้ทานบ่พากันรักษาศีล เออ จึงเกิดมาฐานะยากจน รูปร่างหน้าตาก็บ่ดี ไปทำการทำงานทางใดเขาก็บ่อยากเอาบ่นิยม นั่นแหละล้วนแล้วแต่เจ้าของพากันสมรู้ร่วมคิดด้วยกันเอง ว่าเฮาน่ะเป็นผู้นำเจ้าของเอง บ่มีผู้ใดนำ บ่มี ผู้ใดมาสาปแช่งให้เป็นไปหรืออวยพรให้เป็นไป บ่แม่นพรสวรรค์ แต่ก็บ่แม่นพรนรกอีก ซึ่งพรสวรรค์และพรนรกล้วนแต่เป็นคำเว้าซื่อๆดอก การกระทำทางใจเฮา นั่นแหละจึงบอกว่า หาเพราะความอยากได้และอยากเป็น ทุกอย่างเกิดจากจิตทุกสรรพสิ่งรวมไว้ในจิตนี่ในสัญญานี่ในเวทนานี่ในสังขารนี่ในวิญญาณนี่ รวมอยู่แล้วคือจิต